วันนี้นะครับเอก จะให้ดูงานหินขัดนะครับของทางโรงงานเอกเตาจีนอั้งโล่นะฮะที่เราผลิตอยู่ งานนะครับดูความคลาสสิก นะครับ ดูเม็ดหิน ดูความเงาของตัวเตา นะครับตัวเตาเราไม่เคลือบใดๆสารใดๆทั้งสิ้นนะครับเงาที่เม็ดหินโดยตรงเลย <coughs> เสียมนะครับเส้น มุมต่างๆนะครับคมชัด ถ่ายด้วยกล้องก็จะมองเห็นเส้นนะครับถ่ายด้วย กล้องที่ ธรรมดานะครับกล้องซัมซุงหรืออะไรก็ช่างนะครับไม่ต้องไป iPhone นะครับคุณก็จะมองเห็นเส้นเตาของเอก คมชัดนะครับสำคัญคือ มุมเส้นเสียมนะครับต้องคมชัดเม็ดหินแน่น งานเอกนะครับมองไปเลยนะฮะคลาสสิกอยู่แล้ว ความลงตัวของตัวเตาจีนจะมี เอกลักษณ์ของแต่ละเฉพาะโรงงานที่ผลิตนะครับ โรงงานเอกผลิต <coughs> เสน่ห์ อยู่ที่ตัวเตาเลยครับไม่ได้อยู่ที่ตัวคนผลิตเลย นะครับเสน่ห์ของเตาเอกดู คือสังเกตง่ายๆเลยครับเตาเอกเนี่ยจะสังเกตง่าย ว่าเตา